สวัสดีมนุษย์ ฉันคือลูกของทศกัณฐ์ ใช่จริงหรือเปล่า ลูกของทศกัณฐ์ก็จะต้องมีสี่หน้า ฉันมีสี่หน้า จะต้องมี10 มือ ฉันมี10 มือ ไหน ไหนขอดูหน้าชัดๆ นี่ไง1 2 3 4 เห็นไหม ดูก่อนนะทศกัณฐ์ต้องมี10 หน้า10 มือดิ เอาเป็นว่าฉันเป็นลูกของทศกัณฐ์ละกัน ฮะทศอะไรนะ วันนี้ฉันจะมาลองใช้ชีวิตบนโลกของมนุษย์ และวันนี้ฉันจะมาขายสตาร์บุ๊กที่นี่ ไม่นะ สตาร์บุ๊กโดนยึด โอ้ยพระเจ้าช่วย ได้โปรดคบกับฉันเป็นเพื่อนได้หรือไม่ นี่มันอะไรกันครับคุณผู้ชม เธอรู้จักเขาหรือเปล่า ไม่รู้อะแต่เขามี8 แขน4 หน้า หรือว่าเขาจะเป็นลูกของทศกัณฐ์ เธอเป็นเพื่อนกับฉันได้หรือเปล่า ฉันรู้สึกกลัวเกินกว่าจะเป็นเพื่อนกับเธอได้ คุณตำรวจคะ จะเรียกตำรวจทำไมอ่ะ ดูดิ เพื่อนฉันร้องไห้แล้วนะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉัน คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้เขาดึงผมหนู คุณตำรวจ
ได้แล้วครับ ผมจะจับเขาไปเข้าตารางเดี๋ยวนี้ มานี่เลย เธอคือ ทำไมเธอมีตั้งสี่หน้า
โอ้โห โอ้ย เดินขวางทางไม่ดูตาม้าตาเรือเลย สมควรแล้ว เดี๋ยวก่อน เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอทำอะไร โอ๊ย อะไรติดรถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จะชนแล้วหนีเหรอ มันได้อะไร รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร เธอเป็นใครฉันไม่สน แต่เธอเดินขวางถนนเธอต้องเดิน เธอเห็นไหมว่าฉันมีกี่แขน กี่แขนอะ8 แขน กี่หน้า 8 หน้า ไม่ใช่ มี4 หน้า ไม่ต้องหนีเลย เธอต้องชดใช้กรรมมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย จะวิ่งหนีทำไม ฉันทำอะไรผิดนะคุณตำรวจคะ ช่วยด้วย
ไม่ครับผมไม่ว่าง
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่แน่ อะฮือ เจ้านายอะ ไม่โดนเขาเลย เขา ส่งมาแค่นัดเดียว โอ้โห เจ้านายถึงขั้นเป็นลมเลยเหรอ คุณตำรวจคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปช่วย
รีบหนีเร็ว ทำไมฉันต้องหนีด้วย ฉันไม่หนีหรอก คุณตำรวจคะ รีบไปจับมัน
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
ทำไม ถึงกลายเป็นแบบนี้ได้อะ
มาแน่เลย แบบเธอต้องไปที่กรมของฉัน
โอ้ยนี่เขาไม่รู้หรอว่าทำเราหล่นนะแล้วนี่ใครอีกอะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวฉันช่วยนะ ว้าว นี่คือหนุมาน
ไม่ใช่ หนุมานต่างหากแล้ว
จริงๆแล้วฉันก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าฉันชอบหนุมานมากๆเลยนะ ไม่จริงอ่ะ นายคือหนุมานชัดๆ หน้าเป็นลิงอ่ะ แล้วตัวเป็นขนแบบนี้ ดูดิขนาดผมยังเป็นสีขาวเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องสนว่าฉันเป็นใครนะ ฉันว่าเธอควรจะ ไปหาหมอดีกว่านะ แล้วโรงพยาบาลอยู่ตรงนั้นนะ ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นมันไม่เหมาะกับเราหรอก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไฟไหม้ นอนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะรีบมาช่วยเธอ เดี๋ยวฉันขอไปช่วยคนตรงนั้นก่อน ช่วยด้วยค่ะ ไฟไหม้ ถังดับเพลิง โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน โอ้ย เจ้านายก็ดิ้นอยู่ได้ เจ้านายเอาหัวใจไปเก็บในหีบฝังใต้ทะเลลึกแล้ว เจ้านายจะดิ้นเพื่อ เฮ้ย ทำไมไฟมันลามไวแบบนี้ แย่ละ ช่วยด้วยแย่แล้วเจ้านาย รีบไปช่วยคุณหนุมานแล้ว รอแป๊บนึงนะ ฉันมาช่วยแล้ว คุณหนุมาน ฉันไม่ได้ชื่อหนุมาน ฉันชื่อหนุมาน หูย ไฟลามแบบเยอะมากๆเลยอะ เราต้องรีบดับไฟแล้ว อันดับแรกเราต้องใช้ถังดับเพลิงนะคะ ทำการดับไฟตรงนี้ให้หมดก่อน โอ้ย แล้วเจ้าของร้านหายไปไหนอะทำไมไม่เห็นมีคนเลยอะ ไม่ต้องสงสัยอะไรตอนนี้หรอกนะเหมียว เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าคุณหนุมานเขาจะนอนชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวนะ เราต้องรีบ ใช้เวทมนต์ร่ายคาถาให้เขา มีร่างกายที่กลับมาแข็งแรงอีกหนึ่งครั้ง เจ้านายไล่เป็นด้วยเหรอ ไล่เป็นดิ โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่าร่ายมนต์โอ้ยของขึ้น ของขึ้น โอ้ยชักกระตุกไปหมดแล้วโอ้ยจิ๊ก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 โอ้โอ้โอ้ยร่างกายมันฟิต ให้ช่วยให้ช่วยเฮ้ย อดทนไว้นิดนึงนะหนุมาน ไม่ อย่าสวด อย่าสวดนะ เรียบร้อย นายหายละ โอ้นี่ก็หายไวเกิน ขอบคุณนะที่ช่วยฉันน่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะมีสีหน้า แต่ว่าจิตใจของเธอดีมากเลย หน้าของเธอ สวยทุกหน้าเลยล่ะ <laughs> โอ้ยนี่ก็พูดเกิน ไม่เหมือนกับฉัน ถึงจะไม่มีใครชมเธอ แต่ฉันชมเธอนะ เธอเยี่ยมยอดมากๆเลยอะที่มาช่วยฉัน เธอจิตใจดี เธอเป็นคนที่ดีมาก ขอบคุณนะ ฉันเองก็คิดว่านาย เป็นลิงที่ดูดีแล้วก็หล่อมากๆเลยล่ะ งั้นต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ เดี๋ยวก่อนเจ้านาย เพอเจ้อเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ อ๋อไม่มีอะไรหรอก ฉันบอกว่าไม่ว่านายจะเป็นยังไงอะถอดหน้ากากออกมาเถอะนะ ฉันจะอยากเป็นเพื่อนกับนายตลอดไป <gasps> น่าอะไรยะนี่ไม่ใช่หนุมานแล้ว นี่คือซาตานเจ้านายตื่นตื่นตื่นไหนบอกว่าไม่ว่าฉันหน้าตาเป็นยังไง เธอก็จะเป็นเพื่อนกับฉันไง โอ้ยแบบนี้มันก็หลอนเกิน นี่เธอคบคนที่หน้าตาเหรอ เฮ้ย ขอวิ่งไปทำใจก่อนนะ ทำใจได้เมื่อไหร่จะกลับมา อย่าเพิ่งไปดิ กลับมาก่อน เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงไม่อยากถอดหน้ากากให้ใครได้เห็นหน้าที่แท้จริงของฉัน แม่จ๋าเจ๊ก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 แม่จ๋าทำไมมีใครรักผม